สวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะ ช่างอรัญคะมาค่ะ
เล่นมาแล้วไม่ทันตั้งตัว
ก็ช่างอรัญบอกว่า พร้อมเมื่อไหร่ก็มาดิฉันก็มาแล้วนี่ไง
ความหล่อยังไม่มีเลยยังไม่ได้เสริมหล่อเลย
มันได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละวันๆเนี่ยได้แค่นั้นแหละ อ้าวนี่โห ไม่
เอาไงดี
เอาจะขายเล่มไหนเลือกมาสัก
อ๋อ
เล่มสองเล่มก็พอ
เล่มหนึ่งเล่มพอเหรอ
จ้ะ
ว่าเอามาโชว์ก่อน
โชว์อะไรอีกอันเนี้ย
ขายอันนี้
คืออย่างนี้ กองกองไว้นี่แหละ ท่าน FC ชอบท่าน FC ก็จะวงมา
อ๋อกองไว้ก่อนใช่ไหม
วง <laughs> วงมาแล้วก็ทักมาเพราะว่าบางครั้งอ่ะ
กองไว้ก่อนใช่ไหม อ่า
วิดีโอมันยาวเกิน
ครับ
คนมองก็น่าเบื่อ
เนาะ
อ่ะอันนี้จะนำเสนออันไหนแปลกๆใหม่ๆก็คือที่นำเสนอไปแล้วก็พอไง
นำเหนือไปแล้วพอ
คราวนี้ก็กองกองไว้ แล้วก็ เดี๋ยวท่าน FC ก็ทักมาเองแหละ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อ อ๋อกองไว้
มากองไว้
โอเคจบคลิป
จบคลิป อันนี้ทำไมมันกลับด้านนะเล่มเนี้ย
<laughs> ไหน
เนี่ย เอามาข้างเดียวกันแต่พอสามเล่มนี้คมไปอีกข้างนึงไง
อ๋อเอาอันนี้อันนี้
ดิฉันก็ยังเลยงงไง
อ๋ออย่างนี้
ใช่ไหมล่ะ
โอเคได้ไม่เป็นไร
มางั้นเล่มนี้แหละว่าวันนี้ยังไม่ได้นำเหนอเนี่ยเล่มเนี้ย
อ๋อ
มีดครัวเนี่ยอ่ะมา
มา อันนี้มีเชฟ
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
อันนี้950
ขายถูกจังเลยดีจังเลยมีซองไหมคะเนี่ยกันคมเก็บคมให้
ซองกันคมมีให้
โอเคโหไม่มีที่ไหนอีกแล้วเมื่อก่อนไม่ได้นะราคาเนี้ย
ไม่มีที่ไหนแล้วปกติไม่ได้นะ950เนี่ย
<laughs> ไม่มีซอง
ไม่มีซอง
เมื่อก่อน 1,450
อันนี้เอาไปเลย 950ลดแล้ว
จ้ะ
950 บาท
1,450 ไม่ขายขาย 950
เหล็ก 420
โอ้โห420 7ถูกพอ
ครับผมไม่เป็นสนิมนะ
มีเล่มเดียวนะคะ
มี
ถ้าทำต่อไปก็คือ 1,450
ทำอีกก็ 1,450
ค่ะเฉพาะเล่มนี้ค่ะ
ใช่
ท่านไหนที่กดติดตามไว้นะคะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
นะฮะ เรื่องความคมนี่หายห่วงเลยนะครับ
เป็นนาทีทองก็แล้วกันนะคะเล่มนี้ค่ะ
นะฮะ เอาให้ไปชิมลาง950รวมส่ง
แต่ถ้าราคาจริงๆคือ1,450พร้อมซองนะคะ
ครับใช่ครับ
ปกติ1,450ก็ไม่มีซอง
ปกติ1,450ไม่มีซองเหมือนกัน
ค่ะเหล็ก420ก็
นี่420
เป็นเหล็กญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ใบเลื่อยญี่ปุ่นแล้วก็ แข็งคมทน
แร่ปาดซอย
สบาย
จะซอยอะไรก็แล้วแต่
ค่ะห้ามซอยนิ้วตัวเองกันแล้วกันนะคะ
<laughs> ครับผม
โอเค
ผ่านไปหนึ่งอัน
ใบยาวเท่าไหร่คะน่ะ
นั้น เอา <laughs> หัวชอบใจ
<laughs> ได้เรื่องเลยนะวันๆนึงเนี่ย
หัวชอบใจใบ 7.2 ใบยาว 7.2 ใบกว้าง 1.5
ทำยังไงไม่ทำอย่างนั้น
สันหนา1 มิล
ค่ะ
ด้าม5 นิ้ว
จ้ะ
ครับ น้ำหนักสัก150 กรัม
ประมาณนั้นอ่ะดูแล้ว
สั้นสั้นอ่ะเบามากครับอันนี้เบามากเบามากๆเลย
มีเล่มเดียวนะคะ
ครับทำไว้เล่มเดียวนั่นแหละ
แล้วก็ถ้าหมดแล้วก็คือสั่งใหม่ก็1,450
หมดแล้วหมดเลย สั่งใหม่ 1,450นะ
ค่ะ โอเคค่ะ
มาวันนี้มา
มาค่ะ ดิฉันเห็นเล่มนี้ยังไม่ได้นำเสนอ
อันนี้ใหม่เสร็จเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ร้อนๆอยู่เลยเนี่ยจับยังอุ่นๆอยู่เลย
FC ถามหาตลับลูกปืนก็ทำให้ละหนึ่งอันหนึ่งเล่ม
ครับผม มี FC ถามมาตลับลูกปืนทำมาหนึ่งเล่ม
หนึ่งเล่ม โห
แต่กว่าจะได้
สมศักดิ์ศรีมากเลยใหญ่ยาวเขาเรียกนะใหญ่ยาว รูบูติก
<laughs>
มา
กว่าจะเสร็จ เล่นเอาเหนื่อย
อ๋อ
ใบยาว 11 นิ้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ใบยาว 11 นิ้วใบกว้าง 2.1 นิ้ว
ค่ะ
สันหนาอยู่ที่ 8 มิล
ค่ะ
นะครับ หนา 8 มิลไล่เรียวปลายนะครับ
ค่ะ
ด้ามยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้ว
ด้ามอะไรคะเนี่ยนะดูใกล้ๆกัน
ด้ามเป็นเขาควาย พาลีนะครับ
ตกแต่งแล้วนะคะ
ตกแต่งเรียบร้อย
ของแท้นะคะ
ประกบ2 ชั้นนะครับ
ไม่ใช่เรซินนะคะ
ด้านในเป็นไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่แดง
ช่างรัน อยากทราบว่าจริงไม่จริงดมดูสิยังมีกลิ่นควายติดไหม
ควายกิด
ผมไม่เหม็นขนาดนั้นแล้วน่าเกลียดจริงๆดูทำข้าว
หอมไม่มีกินโอ้ยของผมควายแห้ง
ดักมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วมันแห้งแล้ว
แห้งแล้วแห้งสนิท
ค่ะ
นะครับ
เหล็กตลับลูกปืนนะคะ
แบบนี้ไม่มีใครทำนะครับแบบนี้นะไม่มีใครทำนะครับ
ก็ช่างรันทำนี่ไงคะ
นี่นะครับ มีผมทำคนเดียว
ราคาค่ะ
นะครับ
ราคาราคาราคา
ราคาเอาไปเลยครับ 3,950 บาท
ลดแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ปกติเหล็กตลับลูกปืนจะไม่ได้นะ
ใช่
เป็นงานตีร้อนนี่จะไม่ได้เลยราคาต้อง 4 4 8 4 9 อันนี้เหลือ
จะอยู่ในสี่สี่สี่ห้า
39 นะครับ 3950รวมส่ง
สี่อัพสี่อัพ นี่ลดแล้วนะคะอย่าต่ออีกนะคะโปรดอย่าต่ออีกนะคะ
ครับผม มีซอง
ค่ะ
มีซอง ครับ
เงางามมากๆค่ะ
ครับมีซองพกเรียบร้อยนะครับ
เพราะว่าปกติถ้ามีทองเหลืองมีกาดมือนะคะแล้วก็ด้ามฟูแท้งอย่างเงี้ยนะคะ
3,950 บาท จะเป็น 4,000 กว่า
4,900 อัพนะคะ ค่ะ ก็ลดให้แล้วนะคะท่านไหนอยากเป็นเจ้าของโทรเข้ามาเลยค่ะ
โอเค วันนี้จะขาย โทรมาเลยนะครับจะขายกี่เล่มวันนี้
ค่ะ ขายเล่มนี้แหละพอละ
2 เล่มเหรอ
2เล่มพอ
อ๋อ
ถ้าที่เหลือก็เดี๋ยวส่งให้ก็เล่มอื่นก็เดี๋ยวให้ท่าน FC ทักวงมาดิฉันนิ่งๆอะไรนะนิ่งๆวิดีโอไว้ให้เนี่ย
เล่มอื่น ถ้าสนใจ อ๋อ สนใจก็ทักเข้ามา
ค่ะ ทดสอบความคมอีกเอ้า
ทดสอบเรื่องคมนี่ของผมนี่
หายเหรอคะ
หาย
ห่วง <laughs> คมหายไปเลยเหรอคะ
<laughs> ผมหายครับเรื่องคมหาย
อันเนี้ยใช้งานหนักได้ไหม
จัดไปเลยครับจัดหนักๆ
ไม่กล้าใช้สิมันสวยอ่ะ
จัดหนักให้ดูหน่อยถ่ายคลิปวิดีโอให้ผมด้วยผมจะได้เอามาโปรโมท โอ
อ๋อจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะ
้ <laughs> เป็นพวกคุณเพราะผมไม่มีไม้ให้ฟันแล้วเขาฟันหมดแล้ว <laughs> ผมไม่มีไม้ให้ฟันนะผมฟันหมดแล้ว
โอเค เออ <laughs> ใช่ มา
มาครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ
ก่อนจะจากลากันวันนี้
อย่าลืมนะครับกดไลค์ก็กด
อย่าลืม
ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าแล้วก็อย่าลืมกดโทรมาหาผมนะครับโทรเลยแล้วก็แอดไลน์
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะโอเคขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ